อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ศรีสัชนาลัยเป็นเมืองสำคัญแห่งหนึ่งในแคว้นสุโขทัย ที่มักจะปรากฏชื่อควบคู่ไปกับเมืองหลวง ในจารึกว่าศรีสัชนาลัยสุโขทัย โดยปัจจัยหลักแห่งความรุ่งเรืองของเมืองศรีสัชนาลัยนั้น น่าจะมาจากอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสังคโลก ในสมัยสุโขทัยและอยุธยา ที่พัฒนาจากการผลิตเพื่อใช้ในชุมชนไปสู่การผลิตเพื่อส่งออก ไปขายยังชุมชนภายนอก อันนำมาซึ่งรายได้ให้แก่รัฐเป็นจำนวนมาก และจากความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจนี้เองที่ทำให้เมืองศรีสัชนาลัยได้รับการปกครอง จากเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในสมัยสุโขทัย ก่อนที่จะถูกยึดครองโดยรัฐต่างๆที่เข้มแข็งกว่าในเวลาต่อมาเช่น ล้านนาที่เรียกเมืองนี้ว่าเชียงชื่น หรือกรุงศรีอยุธยาที่เรียกเมืองนี้ว่าสวรรคโลก แต่หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในปีพุทธศักราช 2112 อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสังคโลกที่เมืองศรีสัชนาลัยก็ยุติลง ส่งผลให้เมืองศรีสัชนาลัย ถูกลดฐานะลงเป็นเพียง หัวเมืองชั้นโท จนกระทั่งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช 2310 เมืองศรีสัชนาลัยจึงถูกทิ้งร้างไปโดยสิ้นเชิง โดยผู้คนได้อพยพ ไปตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณบ้านวังไม้ขอน อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน วัดเขาพนมเพลิง อยู่บนยอดเขาพนมเพลิง ภายในกำแพงเมือง โบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง ตั้งแต่ก้านฉัตรขึ้นไป พังทลายหมด มณฑปก่อด้วยศิลาแลง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกพื้นสูง หลังคาโค้งแหลม มีบันไดทางขึ้นสู่มณฑปที่ชาวบ้านเรียกว่า ศาลเจ้าแม่ละอองสำลี เขาพนมเพลิงปรากฏในพงศาวดารเหนือ ตอนที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองสวรรคโลก หรือศรีสัชนาลัย โดยเลือกทำเลให้เขาพนมเพลิงอยู่กลางเมืองและวัดไว้บนเขาพนมเพลิงด้วย สำหรับ ทางขึ้นวัดขึ้นได้สองทางคือ จากด้านหน้าวัดทางแก่งหลวงและด้านข้างวัดซึ่งทางขึ้นทำเป็นบันไดศิลาแลงระหว่างทางขึ้น ทั้งสองด้านมีศาลาที่พักด้วย วัดช้างล้อม ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองเกือบกึ่งกลางตัวเมืองศรีสัชนาลัยบนที่ราบเชิงเขาด้านทิศใต้ของเขาพนมเพลิง โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงลังกามีกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัส ล้อมรอบ ตั้งอยู่บนฐานทักษิณ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีช้างปูนปั้นเต็มตัวประดับโดยรอบฐานทั้งสี่ด้านรวม 39 เชือก ช้างที่ประดับตรงมุมจะมีขนาดใหญ่ และมีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอต้นขาและข้อเท้าระหว่างรูปช้างจะมีเสาประทีปสลับอยู่ ด้านหน้าช้างแต่ละเชือกจะมีพุ่มดอกบัวตูม ปูนปั้นวางอยู่ ด้านหน้าเจดีย์ประธานมีบันไดขึ้นสู่ลานประทักษิณ เหนือฐานประทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูปประทับนั่ง ปางมารวิชัย 20 ซุ้ม ผนังซุ้มมีรูปประติมากรรมต้นโพอยู่เบื้องหลังพระพุทธรูปบริเวณองค์ระฆังขึ้นไป เป็นบัลลังก์ก้านฉัตรซึ่งประกอบด้วยรูปพระสาวกปูนปั้นลีลานูนต่ำจำนวน 17 องค์ นักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่า วัดช้างล้อมนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกันกับ ที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่กล่าวไว้ว่าในปีพุทธศักราช 1829 พ่อขุนรามคำแหงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำ บูชาและเฉลิมฉลอง หลังจากนั้น จึงฝังลงใน กลางเมืองศรีสัชนาลัยแล้วก่อพระเจดีย์ ทับลงไป โบราณสถานภายในวัดยังมีหลักฐานคือวิหาร อยู่ด้านหน้าพระเจดีย์ นอกจากนั้นเป็นวิหารเล็กๆสองหลังและเจดีย์รายอีกสององค์ วัดเจดีย์เจ็ดแถว ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูมอยู่ด้านหลังพระวิหาร และมีเจดีย์ รายรวมทั้งอาคารขนาดเล็ก แบบต่างๆรวมทั้งหมด 33 องค์มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งนอกกำแพงมีโบสถ์และบ่อน้ำเดิมมีคูน้ำล้อมรอบ เจดีย์รายที่วัด เจดีย์เจ็ดแถวมีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะที่ต่างๆหลายๆแห่งเช่นลังกาและพุกามที่พม่า ด้านหลังเจดีย์ประธาน มีเจดีย์รายที่มีลักษณะเด่น คือฐานเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยอดเป็นทรงกลมภายในเจดีย์มีซุ้มโถงที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ยืนปูนปั้น และมีภาพจิตรกรรมใช้สีแบบ เอกรงค์เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้า และเหล่าเทวดากษัตริย์ที่มาแวดล้อมถวายดอกไม้ ส่วนซุ้มจรนำด้านหลังของเรือนธาตุจะทำเป็นพระพุทธรูปนาคปกอย่างสวยงาม วัดเจดีย์เจ็ดแถว เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลังโดยราษฎรในท้องถิ่น เนื่องจากพบเจดีย์จำนวนมากมายหลายแถวภายในวัด และสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นที่ประดิษฐานของพระอัฐิของพระราชวงศ์สุโขทัย วัดนางพญาตั้งอยู่ใกล้กับกำแพงเมืองด้านทิศใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โบราณสถานที่สำคัญประกอบด้วยเจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ทรงกลมตั้งอยู่บนฐานประทักษิณที่ชั้นมาลัยเถาก่อซุ้มยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ ซุ้มด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นจนถึงภายในโถงเจดีย์ ตรงกลางโถงมีแกนเจดีย์ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น วิหารก่อด้วยศิลาแลงมีมุกหน้าและมุกหลัง ผนังวิหารเจาะช่องแสง ด้านหน้าทิศใต้ยังมีลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ลวดลายปูนปั้นที่วัดนางพญามีลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นทำเป็นกึ่งมนุษย์ กึ่งวานรกำลังวิ่ง แต่ถูกทำลายไปบางส่วน นอกจากนี้ยังทำเป็นรูปแบบลวดลายพรรณพฤกษาและรูปเทพนม ซึ่งเป็นฝีมือชั้นครู รูปแบบศิลปะอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นอกกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เชื่อว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นศูนย์กลางของเมืองเฉลียง ตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีนาวนำถม ประมาณปีพุทธศักราช 1780 มาแล้ว โดยมีหลักฐานยอดซุ้มปูนปั้นประตูทางเข้า ซึ่งมีลักษณะรูปแบบศิลปะสมัยบายน และหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ยืนยันว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีอายุมาแล้วตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 วัดพระศรีมหาธาตุเป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ ปัจจุบันมีฐานะเป็นอารามหลวงชั้นราชวรวิหาร โบราณสถานที่สำคัญมีดังนี้ ปรางประธาน ปรางประธาน ก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน ลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรม จัดอยู่ในสมัยอยุธยาบริเวณเรือนธาตุ ด้านหน้ามีบันไดขึ้น องค์ปรางสู่ซุ้มโถง ผนังภายในองค์ปรางพบว่ามีร่องรอยจิตรกรรมฝาผนังแต่ลบเลือนไปมาก ด้านหน้าองค์ปรางมีวิหารภายใน ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ถัดจากพระพุทธรูปปางมารวิชัยทางด้านขวามีพระพุทธรูปปูนปั้นปางลีลาที่มีลักษณะงดงาม กำแพงวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้ากว้าง 60 เมตร ยาว 90 เมตร เหนือซุ้มประตูทำรูปคล้ายหลังคายอด เหนือซุ้มขึ้นไป ปั้นปูนเป็นรูป พระพักตร์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระธาตุมุเตาอยู่ด้านหลังปรางประธานนอกกำแพงแก้ว ลักษณะพระธาตุมุเตาเป็นเจดีย์ทรงมอญ ที่ขุดแต่งปีพุทธศักราช 2535 ได้พบทองจังโก้ ประดับส่วนยอดของเจดีย์ มณฑปพระอัฏฐารส อยู่ด้านหลังของพระธาตุมุเตา เดิมน่าจะเป็น มณฑป พระศรีอริยาบถแต่ต่อมาได้ซ่อมแซมดัดแปลงภายในซุ้มคูหายังมีพระพุทธรูปปูนปั้นยืนอยู่เดิมมณฑปมุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผา วิหารพระสองพี่น้อง อยู่ทางด้านซ้ายมณฑปพระอัฏฐารสจากการขุดค้นทางด้านโบราณคดีพบว่าวิหารพระสองพี่น้องก่อทับอาคารเดิมที่ก่อด้วยอิฐ เตาเผาทุเรียงบ้านก่อน้อยอยู่ห่างจากเมืองศรีสัชนาลัย 5 กิโลเมตรพบหลักฐานเตาตลอด ริมฝั่งแม่น้ำยม โดยกระจายทั่วไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่าที่สำรวจแล้วพบประมาณ 200 เตา โดยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มเตาเผาที่สำคัญที่ได้ดำเนินการสำรวจและขุดค้นพร้อมทั้งอนุรักษ์และจัดทำ อาคารจัดแสดงคือ กลุ่มเตาเผาหมายเลข 61 มีเตาใต้ดิน 4 เตา เป็นเตาขุดลงไปในดิน ภาชนะที่พบส่วนใหญ่เป็นไหขนาดใหญ่สำหรับบรรจุน้ำหรือของแห้ง